สวัสดีครับ สวัสดีเสาร์วันหยุดนะครับ วันนี้ ก้องภูมิ Channel นะครับ เกษตรกรวันหยุด ก็ได้ จะมีโอกาสนะครับ พา พี่พาน้องแฟนคลับ ก้องภูมิ Channel นะครับได้มา สัมผัสกับบรรยากาศสวนพินแคน นะครับในช่วง เช้าเมื่อ วันหยุดนะครับค่ำคืนที่สายฝนโปรยปลายมากๆอะ รู้สึกว่าต้นไม้จะชุ่มฉ่ำนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศโดยรอบนะครับ หลัง ฝนตกลงมาแล้วนะครับบ่ได้รดน้ำอีกหลายมื้อนะครับ พื้นที่โล่งๆนะครับ เป็นพื้นที่ ปลูกแตงนะครับหว่านไปแล้วสองรอบ นะครับยันไม่มีรอบที่สามอยู่นะครับ สงสัยปีนี้แตงไทยคงจะบ่ได้กินแหละ คงจะเปลี่ยนเป็นแตงโมนะครับ อันนี้คือโซนทางด้านทิศเหนือนะครับ จะมี ไม้ผลนานาชนิดนะครับ มังคุดมังคุดมังคุดนี่ก็ ถือว่า ผ่านหนึ่งปีนะครับ มังคุด นะครับ ตรงนี้มีความตั้งใจว่าจะเฮ็ดเป็นสวนป่า สวนป่าในสวนนะครับ สวนป่าในสวน คือจะปลูก พยุงนะครับ พยุงเพื่อเป็นไม้ใช้สอยนะครับ ไม้เศรษฐกิจนะครับ อันนี้คือถัดจาก มังคุดนะครับ ก็จะเป็น มะยงชิดนะครับมะยงชิดกับอายุซ้ำกันนะครับ อายุ กับหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีผ่านไป รู้สึกว่าจะรอดแล้วนะครับสำหรับมะยงชิดนะครับ ถัดจากมะยงชิดนะครับ ตอนอย่างมานะครับ เป็น ลิ้นจีจักรพรรดินะครับ ลิ้นจีจักรพรรดิ อายุซ้ำกันกับมะยงชิดนะครับ อายุ ปีหนึ่งนะครับ ชุ่มช่ำนะครับ ได้รับ น้ำฝนนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์ฝั่งทางด้านถัดไปเป็น แนวสีเขียวๆนะครับ เป็นถั่วลิสง นะครับถั่วลิสงนะครับ จากน้องเตือนนะครับ ธนพร ทีมงานนะครับ ถัดจากมะยงชิดมาเป็น ส้มนะครับ ส้มสายน้ำผึ้งนะครับ ตอนนี้ลงหลุม ไปประมาณว่าท่านได้ถึงเดือนนะครับ รู้สึกว่าเริ่มแตกยอดนะครับ ฝั่งถัดไป เป็นบักไฟหวานนะครับ บักไฟหวานของ คุณครูไทยนะครับ อ่านี่คือไฟหวานของทีมงานโพชัย เอฟ ซี นะครับ เขียว ใส่ได้ อันนี้ลิ้นจีจักรพรรดินะครับ ของท่านผู้ใหญ่สุปตาโพชัย เอฟ ซี มาปลูกให้นะครับ คาดว่าจะดูแลให้ดีที่สุดนะครับ บริเวณสวนนะครับ อ่าสวน ครัวนะครับ ใจกลางสวนก็เป็นสวนครัวรอบนอกก็จะเป็น ป่าไผ่นะครับป่าไผ่เอาไผ่เป็นแนว นะครับ อันนี้เมื่อวาน ทองประเสริฐนะครับ จากเพื่อนทั้งโคราชนะครับจัดมาให้ เลยลงหลุมเรียบร้อยนะครับในช่วงฤดูฝนนะครับขนุนทองประเสริฐ นี่ครับแนวนี้แนวนี้แนวนี้ของสวนนี่ก็จะเฮ็ดเป็น สวนป่าถัดจากไปก็จะเป็น อาจจะเป็นในอนาคตนะครับจะเป็นโฮมสเตย์รีสอร์ทนะครับ สำหรับ เจ้านายทั้งสองนะครับ ก่อนค่ำก่อนแก้วหรือว่า แขกไปไทยมานะครับที่มาเยี่ยมมายามก็ อาจจะได้เข้ามาพักอาศัยได้นะครับ อยู่ที่สวนเวนแคนนะครับ ริมถนนนะครับบ่ให้ว่าบ่ให้ มีช่องว่างนะครับต้นไม้นานาชนิดนะครับ นะครับ ทางด้านทิศเหนือนะครับแนวไผ่ ไผ่สามสี่ชนิดนะครับกิมซุ่ง ไผ่เลี้ยงบ้านเฮาไผ่เลี้ยงบ้านเฮานะครับ อันนี้คือ ไผ่เลี้ยงนะครับ ลำต้นที่ตรงนะครับเอาไปใส่ประโยชน์ ถัดจากไผ่เลี้ยงไปก็จะเป็นไม้ ไม้ป่านะครับเป็นบักขามป้อมนะครับบักขามป้อม บักขามป้อมสมอนะครับสะเดา นะครับ อันนี้ก็อายุประมาณสองปีครับรอบนอก อันนี้ครับไม้ไผ่หางบั้งไฟนะครับสวยงาม อ่ะพามาเบิ่งโซนสวนครัวนะครับ สองแถวนี้ก็จะเป็นปลูกมะละกอ แขกดำ นะครับแขกดำ รู้สึกว่าจะ บรอดต้นหนึ่งนะครับบรอดต้นหนึ่ง ถัดจากมะละกอไปจะเป็นสีเขียวๆ เป็นใบๆก็จะเป็น หน่อไม้ฝรั่งหน่อไม้ฝรั่งรู้สึกว่า หญ้าขึ้น ไม่มีเวลาดูแลนะครับ เอาแนว ห่านผักตัวนี้ก็จะเป็น ฟักนะครับฟัก ฟักที่ เขาเรียกว่าเอียงอะฟักแมวนะครับ ปลูกไว้ นะครับ มีผลผลิตแล้วสองลูกนะครับ ฝนตกลงมากับความชุ่มชื้นนะครับความอุดมสมบูรณ์ของ ต้นไม้นะครับได้รับการ เม็ดฝนนะครับโปรยปลายลงมารู้สึกว่าจะเขียว สดชื่นตาอีหลีนะครับ นี่ครับ พามาชมในโซนด้านใน ตัวนี้คือ อาจจะปลูกสารพัดนะครับจะมีฟัก มีบักคิกนะครับแต่ว่า มาลุ่มนี่มามามาเองสงสัยจะมาน้ำฝุ่น นะครับเดี๋ยวจะย้ายออกไปมองไม่ละ อันนี้ดอกบักคิกเพิ่งเห็นดอก ขจรนะครับขจรเพิ่งเห็น อันแรกถัดกลับไปก็จะเป็น ถั่วฝักยาว นะครับ กลับไปเบิ่งอีก ด้านในลึกๆลึกเข้าไปอีก เสาวรสรู้สึกว่าจะได้รับ นะครับสายฝนแล้ว สดชื่นนะครับ ทุเรียนสามต้นก็ยังยังอยู่คือเก่านะครับ หมอนทองนะครับ นี่ คันเข้าหน้าฝนมานี่คือรับรอง เจ้าของสวนบ่มีปัญญาเอาหญ้าแท้นะครับต้องหาตัวซอยละ ตัวซอยก็คือพี่ให้น้องมา ผู้ใดอยากมาเอาหญ้าก็มาเอานะครับแต่ว่าต้อง เบิ่งเป็นพิเศษนะครับอันนี้คือบวบนะครับข้างบวบ ต้องดูแลเป็นพิเศษจักหน่อยนะครับ คลองใส่ไก่ที่เฮ็ดไว้ นะครับไผ่ กิมซุ่งแถวหนึ่งไผ่เลี้ยงแถวหนึ่งผสมกันไปนะครับ สดชื่นนะครับสวยงามนะครับ รู้สึกว่ายังถ้ากินมาทันใดนะครับกินมาทันใดปีนี้ ต้องบอกพี่น้อง ว่ากินมาทันใดนะครับ ประมาณสองปีนะครับ จังสิกินได้ ทั้งในระหว่างที่รอสายฝนเฮาก็ ปล่อยน้ำเลี้ยงไว้นะครับ อันนี้คือ ได้รับการ ใส่ฝุ่นนะครับหน่อเขาเจ้าก็จะใหญ่ อวบ นะครับ นี่ครับต้อง ดูแลเป็นพิเศษจักหน่อยนะครับ ทิศตะวันออกเมื่อวานนะครับ ทิศตะวันออกนี่ก็ ปลูกต้นไม้นี่ทองประเสริฐนะครับ ทองประเสริฐก็แล้วนะครับขนุน ปลูกไว้ท้ายบ้านกับขนุนนุนน้ำนะครับ พร้าวสามต้นหลังสวนนะครับ นี่โดยรอบนะครับ อันนี้ย่างเขาสองปีครึ่งนะครับของสวน วนเกษตรพินแคนนะครับตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเป็น ศูนย์เรียนรู้นะครับ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับและเกษตรทฤษฎีใหม่ ประจำตำบลโพชัยเฮานะครับ พี่น้องที่อยู่ในเขต บริเวณใกล้เคียงนะครับที่ อยากจะเข้ามาเรียนรู้นะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ในแนวทางการ ปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับ ตามแนวพระราชดำรัสของ ล้นเกล้าในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ปลูกป่าสามอย่างคือ ไม้ใช้สอยนะครับไม้ใช้สอยก็มีรอบรั้ว รอบรั้วเฮานะครับไม้ใช้สอยนะครับ ไม้ผลไม้ผลก็คือโซนกลางโซนกลางไม้ผล ไม้ผลสองแถวทั้งในนะครับโซนกลาง และพืชเศรษฐกิจนะครับไม้เศรษฐกิจก็มีนะครับ พยุงย่างหน้ารอบๆนะครับ ประโยชน์สี่อย่างใดเข้ามาคือระบบนิเวศสิ่งแวดล้อมของสวนพินแคนก็ร่มรื่นนะครับ เหมือนวันหยุดก็บ่อยากไปไสนะครับ อยากอยู่แต่สวนนี่แหละ อยู่กับป่าและมีความสุขนะครับเนาะ ตามภาษาคนหัวใจรักป่านะครับ อันนี้คืออยากลองอยากลองของซื่อ อยากตอน นะครับเพกาเบิ่งมันเป็นยังไง ที่สุดแล้วคือหักนะครับหัก มันเป็นไม้เนื้ออ่อนจักหน่อยต้นอ่อนนะครับ เรียบร้อยหักแต่แต่สิลองเบิ่งว่ามันสิออกหักพอครับบ่ทันตัดนะครับ นะครับ ความร่มรื่น ความอุดมสมบูรณ์นะครับความ สายฝนลงมาก็ชุ่มฉ่ำนะครับเนาะเข้าสู่ฤดูฝนเรียบร้อยนะครับ เว้าต่อนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ อยากจะเข้ามาเรียนรู้ในศูนย์เรียนรู้ สวนวนเกษตรพินแคนปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับบริ พื้นที่หมู่ที่สามนะครับตำบลโพชัย อำเภอพนมไพรนะครับ เกษตรกรวันหยุดก้องภูมิ Channel ยินดีต้อนรับนะครับ มาก็คงจะมาได้ในช่วงวันหยุดนะครับวันหยุด วันธรรมดาก็เข้ามาได้อยู่นะครับแต่ว่าก็จะมี ญาติญาติเพิ่นนะครับให้การต้อนรับอยู่นะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อหยุดมื้อนี้ก็พามาชมสำเร็จสกรนะครับพามาเบิ่งความ ชุ่มฉ่ำนะครับ ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายมาในเมื่อคืนนี้นะครับ เดี๋ยวจังมาติดตามชมใน อี พี ต่อไปนะครับ